เจ้านาย เจ้านายจะรีบไปไหนอะ ไม่รีบไม่ได้แล้วล่ะเหมียว มีคนโทรมาบอกว่าที่บ้านไฟไหม้ เฮ้ย นั่นไงไหม้จริงด้วยอะแล้วน้องของฉันก็อยู่ในบ้าน ทำยังไงดีทำยังไงดี
แย่แล้วพี่จ๋าช่วยด้วย โอ้ยทำไมไฟมันเยอะขนาดนี้เนี่ยพี่จ๋าเข้ามาช่วยดับไฟก่อน
เฮ้ย นั่นเธอจะไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เออนั่นมันตำรวจใช่ไหม แล้วทำไมตำรวจถึงได้วิ่งเล่นในบ้านของฉันแบบนี้ล่ะ
ตำรวจจ๋ารอหนูก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ นี่พวกเธอเล่นอะไรกันอะ
ก็เล่นบ้านไฟไหม้ไงตอนนี้ได้เวลาไปเรียนหนูไปเรียนกันนะคะพี่ขา
เดี๋ยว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 รอพี่ก่อนดิ อย่าเพิ่งไป กลับมาเล่าให้พี่ฟังก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนูต้องรีบไปเรียนแล้วบายบายนะจ๊ะพี่จ๋า
เฮ้ย ระวังรถ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป กลับมาคุยกับพี่ก่อนดิ เฮ้ย โอ้โห แล้วทำไมรถถึงวิ่งเร็วขนาดนี้ จอดก่อนค่ะ จอดก่อน ให้หนูขึ้นไปด้วย โอ้โห เบรกขนาดนี้ไม่ชนหนูเลยล่ะคะพี่
อ๋อยังไม่ถึงนี่นะขอโทษครับลงผิดป้ายผมขอขึ้นต่อได้ไหม
ขึ้นมาเลยหนูเร็วๆเข้าอย่าให้คนอื่นเขารอ
ครับ
ก็ให้แน่นๆนะครับพี่น้องรถจะออกแล้ว
ขับเบาๆได้ก็เบานะคะลุง
เอ้ยเรียกผมว่าพี่อย่าเรียกผมว่าลุงเรียกลุงแล้วอารมณ์มันขึ้น
เอาล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะตามติดชีวิตของน้องสาวของเราไปดูกันว่าเธอจะไปที่ไหนจะทำอะไร แล้ววันนี้เธอจะซุกซนขนาดไหนกันนะ
ถึงแล้วครับลงได้เลย โอ้ลงมาเลยจ้านักเรียนจ้า
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คุณลุงคนเมื่อกี้เขาเป็นคนขับรถหรือว่าเขาเป็นคุณครูหรือว่าเขาเป็นใครอ่ะ
เอาล่ะถึงเวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์
ช่างเหอะ นี่พี่ว่าเราควรไปตรวจสุขภาพหน่อยนะ เมื่อกี้นี้ที่บ้านไฟไหม้เธอบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าอ่ะ
พี่คะอย่ามายุ่งกับหนูเลยหนูกำลังจะเรียนโอ้ยพี่ก็
เฮ้ย แต่พี่ว่า อ้าว นั่นคุณตำรวจ
นั่นไม่ใช่ตำรวจค่ะนั่นเป็นเพื่อนหนูขอโทษทีนะครับที่ทำให้เข้าใจผิดอ่ะ พี่กลับบ้านไปเถอะค่ะหนูไม่เป็นอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ
เขาไม่เป็นอะไรหรอกครับพี่สาวผมต่างหาก ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใส่ชุดไหนโอ้ชุดนี้ดีกว่า
เอาล่ะนักเรียนตอบโจทย์เลยนะสิบห้าบวกแปดสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่โอ้ยเก่งมากเลยทำไมถึงเก่งขนาดนี้ครูภูมิใจที่มีเธอเป็นลูกศิษย์นะ
ไม่เอาแล้ว คนขับรถมาเป็นคุณครูอะไรกันเนี่ย แล้วดูดิ เธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เอ๊ะ หนูบอกว่าอย่ามายุ่งกับหนูไงคะ คุณไม่ใช่พี่หนูนะ นั่นพี่หนูยืนอยู่ข้างนอกคุณเห็นไหมคะ ให้ฉันเก็บผู้หญิงคนนั้นเลยไหม ใจเย็นก่อน ฉันคิดว่าเขาน่าจะเอ็นดูน้องกว่าเรามากกว่านะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าพี่จำน้องผิดคนน่ะ
ก็ใช่นะสิคะพี่นี่ก็อะไรของพี่เนี่ย
ขอโทษนะ ถ้าพี่ทำให้เธอวุ่นวายใจอ่ะ พี่ก็แค่อยากจะมีน้องสาวเท่านั้นเอง ช่วงนี้มีแต่ข่าวเด็กหายตัวไประวังด้วยนะ ไว้ใจใครไม่ได้เลย ขอโทษนะคะ ที่ฉันทำให้พวกคุณตกใจ รีบไปเดี๋ยวนี้เลย ก่อนที่ผมจะแจ้งความจับคุณ ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆนะคะ ว้าแย่จังเลยทุกคน น้องคนนั้นอย่างน่ารักเลยอ่ะ อดได้มาเป็นน้องสาวเลยอ่ะ ก็เขามีพี่ชายอยู่แล้วอ่ะ ไปหาน้องคนใหม่เถอะหุย ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราขับสกูตเตอร์บ้างดีกว่า จริงด้วยฉันมีสกูตเตอร์อยู่นี่นา นี่ไง ไปกันเถอะ เราไปดูกันว่าพี่จะหาน้องสาว จริงๆของพี่เนี่ยได้หรือเปล่านะคะ มาเราไปดูกันเลย เอ๊ะที่ไหนน่าจะมีน้องสาวเยอะๆนะ นี่ไงนี่ไง ที่นี่ละกัน เดี๋ยวเราจะทำการค้นหาชื่อนะคะ ของน้องสาวหรือว่าเด็กน้อยที่พร้อมจะมาเป็นน้องสาวของเราค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ โรงพยาบาลก็มีแต่เด็กป่วยอะดิ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ โอเคทุกคน พี่เห็นคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลอง search ชื่อดูนะคะ เอ๊ะมีใครที่พร้อมจะมาเป็นน้องสาวของพี่ซีไหมนะ เอาหาเร็วๆเจ้านาย แต่ทางที่ดีเหมียวว่าไปหาในสถานีที่มันดีกว่านี้ดีกว่าเนาะ จริงด้วยอ่ะ ไม่มีเลย อุ๊ย แล้วฝนก็ตกหนักขนาดนี้ เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก ช่วงเนี้ยโควิดระบาดอยู่ด้วย เอ้า แล้วคนคนนั้นเขาไปตากฝนทำไมอ่ะ แถมคุยโทรศัพท์อีกด้วย ครับ ครับ ได้ครับ ครับ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ครับ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่ฝนตกแล้วผมก็คุยโทรศัพท์อยู่กลางสายฝน เออ สวยแล้ว โชคดีที่ฉันกางร่มทัน ไม่อย่างนั้นฉันคงตายไปแล้ว เขาทำอะไรของเขาอะเมื่อกี้เขาเกือบทำโรงพยาบาล โดนฟ้าผ่าแล้วนะ เฮ้ย แล้วคนคนนั้นเขาวิ่งหนีอะไรมา เจ้านายเข้าไปหลบฝนข้างในก่อนดีกว่านะ เฮ้ย เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกแล้วเนี่ย ฉันลืมพกร่มมาด้วย เอ๊ะ เจ้านาย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ โอ้ โอ้ นั่นมัน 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 นั่นมันอะไรเหมียว ไม่รู้อ่ะ เจ้านายก็ลองเข้าไปดูดิ เฮ้ย จะดีเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันเข้าไปดูแล้วกันนะ เมื่อกี้นี้มันตัวบ้าอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมัน Slender แล้วดูเขา อุ้ย เขาใช้ขวาน เฉาะหัวทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย นั่นมันเด็กนี่หว่าทุกคน เราต้องรีบไปช่วยน้องคนนั้น ขาเขาบาดเจ็บแล้วเขาก็นั่งวีลแชร์อยู่
เออช่วยด้วยครับช่วยด้วยโอ๊ย ฆาตกร
เฮ้ยมันหายไปแล้วทุกคนหุย ทางลาดแบบนี้เดี๋ยวก็ตกลงมาหรอก เราต้องรีบไปช่วยเข็นรถให้เขานะคะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะน้องเดี๋ยวพี่มาช่วย อย่านะอย่ายิงเด็กคนนี้โอ้โหมันโหดมากทุกคนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนอ้าหนูติดหนูติดโอเคพี่เปิดให้แล้วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปหลบก่อน
ให้ตายเหอะพวกมันตามล่าเราไม่เลิกเลยอะ พวกเราจะทำยังไงดี
ใจเย็นๆก่อนนะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะ เจ้านายนี่ไม่ใช่เวลามาหลับฉันกำลังนึกอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย สรุปมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ผมมันตามล่าเราคุณต้องระวังตัวให้ดีนะ
พ่อจ๋านั่นแม่เหรอ
ไหนลูก
นั่นไงแม่ แม่จ๋า แม่ช่วยหนูด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะเธอเข้าใจอะไรผิดแล้ว
พ่อจ๋าหนูอยากมีแม่ หนูอยากให้คนนี้เป็นแม่ของเรา ช่วยหนูหน่อยนะคะถือว่าเป็นคำขอสุดท้ายของหนู
ได้สิจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จัดให้ แม่แบบนี้พ่อไม่เอาด้วยหรอกนะลูก